ช่วงที่2ของรู้ทันการเมืองไทยนะคะท่านคะ จริงๆเหมือนก็มีหลายอย่าง ที่อยู่ในใจใช่ไหมคะท่านบรรณวิทย์คะ
ใช่ใช่
อืม
ก็แบบเบรกแรกฟังจุใจเลย เพราะว่า
ค่ะ
ไม่ใช่ผมอย่างเดียวนะ เอาว่ากลุ่มผมเนี่ย รับไม่ได้เลย ไม่ได้เกลียดเขานะ แต่ตอนนี้ให้พูดด้วยกูไม่พูดอ่ะ <laughs> ไม่รู้จะคุยกับมึงไปทำไม เพราะมึงไม่มีจิตวิญญาณนะ
อืมทีนี้เรื่องของ7 โมงเช้า
อืม
เชื่อว่าคุณจตุพรก็คงได้ติดตามตกลงเป็นไปอย่างที่เขาฉายหนังดูแบบเปิดฉากอย่างเร้าใจไหมคะจริงๆเมื่อวานบอกว่าจะมีคลิปด้วยนะ
ครับ คือจุดหลักเนี่ยคือที่คุณธีรยุทธ์สุวรรณเกษรเนี่ย เป็นฤทธิ์มิตรสั้นคนหนึ่งก็ไม่เคยพลาดเป้านะ
อืม
อืม
เขาฟ้องคดีในศาลรัฐธรรมนูญเนี่ย ชนะ 100% นะ
โอ
อืม
ไม่เค้ยแพ้เลย ตั้งแต่เรื่อง ตอนเยาวชนชุมนุม
ใช่ครับ
มาเรื่องล้มล้างการปกครองของพรรคก้าวไกล นำพาไปสู่การยื่นยุบพรรคก้าวไกล
อืม
แล้วก็มายื่นในวันนี้เรื่องล้มล้างการปกครอง คุณทักษิณเป็นผู้ถูกร้องที่หนึ่งพรรคเพื่อไทยเป็นผู้ถูกร้องที่สอง นะครับให้ หยุดการกระทำเรื่องการล้มล้างการปกครอง คือผมฟังคุณธีรยุทธ์ที่แถลงเนี่ย มันเป็นภาษาเหมือนกับการอ่านคำวินิจฉัยเลย
โอ
อืม
คือ้เขามีความแหลมคม คือทนายความคนนี้เนี่ยนะครับเป็นคนที่พูดไม่มาก
อืม
นะครับพูดสุภาพเรียบร้อย แต่ว่า แต่ละเรื่องที่เขาทำเนี่ย เขาไม่เคยมีความผิดพลาดเลย นะครับในพอเสร็จเรื่องเขาก็เงียบ นะครับไม่ปรากฏเป็นบุคคลสื่อสาธารณะ
อืม
ก็พูดนะครับในวันที่ไปยื่น ในวันที่วินิจฉัย เราจะเห็นตัวเขาใน2 วัน เท่านั้นนะ เพราะฉะนั้นการและก่อนที่เขาจะมายื่นที่ศาลรัฐธรรมนูญ ที่คุณไพบูลย์นิติตะวันทำหน้าที่เป็นผู้โหมโรงนั้น
ค่ะ
เขาไปยื่นล่วงหน้าที่อัยการสูงสุดแล้ว
อืม
อ๋อ
เพราะว่าเนี่ยครับพอครบ15 วัน ว่าภายใน15 วันเนี่ยถ้าอัยการสูงสุดไม่สั่งฟ้องเนี่ย
ก็ยื่นตรงได้เลย
ผู้ร้องสามารถยื่นตรงต่อศาลรัฐธรรมนูญได้
อืม
และสังเกตดูว่าในขณะที่ยื่นกับอัยการสูงสุดเงียบ
อ่า
อืม
นะครับและนี่นะครับแต่ละประเด็นที่เขาแถลงนั้นเนี่ย มันรับฟังได้ว่าหมด
อืม
อ่า
เพราะฉะนั้นอย่าประมาทนะครับดาบที่ออกมาจากธีรยุทธ์สุวรรณเกษร
อืม
ค่ะ
เพราะนี่ครับเขาไม่เคยพลาดเป้า
อืม
อืม
เขาชนะ 100% บนสนามนี้นะ
อืม
คือถ้าชนะ
อืม
50-50 ก็อาจจะวิเคราะห์ว่า นะครับโอกาสรอดเป็นหรือตายเท่ากัน แต่ว่าเนื่องจากว่าทุกเรื่องราวเนี่ย ที่ผ่านการนะครับการยื่นของเขานั้น เขาชนะ เพราะฉะนั้นถ้าเข้าข่ายล้มล้างการปกครอง สั่งให้ยุติการกระทำ ก็ดาบสองก็คือยุบพรรค
เรียบร้อยยุบพรรค
นะครับแล้วเรื่องของคุณทักษิณเนี่ย ซึ่งขนาดนี้เนี่ย นะครับทางปปช.นี่สอบสวนไปไกลมากแล้ว
ครับ
นะครับทั้ง ข้าราชการ ในแต่ละหน่วยงาน แม้กระทั่งพลเอกเสรีพิสุทธิ์และผู้เกี่ยวข้อง และเขากำลังขอเรื่องเอกสารเนี่ยนะครับ ผ่านมาแล้ว2 ครั้งจะเป็นครั้งที่3เรื่องเวชทะเบียน จากโรงพยาบาลตำรวจ และยังไม่มีการส่งให้ ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเนี่ยนะครับคนปัจจุบันเนี่ย
ครับ
ผมว่าต้องคิดดีๆ เพราะว่านี่นะครับเรื่องนี้เนี่ย ถ้าไม่ส่งให้อย่างไรเขาก็ต้องฟ้องอยู่แล้ว เพราะว่านี่นะครับ เรื่องทุกเรื่องมันเกี่ยวเนื่องเกี่ยวข้องกับการยื่นในวันนี้เลยนะ เพราะมันเกี่ยวเนื่องกันตั้งแต่นี้นะครับการขอพระราชกฤษฎีกาอภัยโทษเฉพาะราย ได้รับเนี่ยนะครับ พระราชทานลดโทษ
ค่ะ
และไม่ปฏิบัติตามนั้น
ครับ
เห็นไหมมันเรียงเข้าข่าย ในแต่ละเรื่องราว
อืม
นะครับสอดคล้องกับรายงานของกรรมการสิทธิ์เพราะฉะนั้นรายงานของกรรมการสิทธิ์เขาก็ใช้เป็นหลักฐาน นะครับรวมกระทั่งนะครับเรื่องราวที่คุณทักษิณเกี่ยวข้องในแต่ละเรื่อง
อืม
เรื่องการจัดความสัมพันธ์
อืม
เช่นผู้ครอบครองผู้ครอบงำนะครับการอธิบายของเขานั้นเนี่ยอย่าคิดว่าประมาทอย่าไปประมาทง่ายๆ
ค่ะ
นะครับหลายคนที่เป็นวงการบอกว่าไม่มีอะไรนี่ แต่ว่าเนี่ยนะครับพยานบางอย่างนั้นหลักฐานบางอย่างนั้น เขาไม่จำเป็นจะต้องเปิดในนี้เพราะเขาไม่จะเป็นคนบุคลิกอย่างนั้น เขาในหวังเป้าในทางความสำเร็จเขาไม่ได้เป็นประเภทโปรประกันด้า นะครับเดินไปเสียงดังไป
อืม
นะครับคุณไพบูลย์เรียก เขตที่ต้องนัด 7 โมงเช้าเพราะต้องการเรียกสื่อมวลชนไปที่นั่น นะครับแล้วก็ท้ายที่สุดนั้นเนี่ย ผมเชื่อว่ากว่าที่เขาลงมือนั้นเนี่ย เขาย่อมมีของ นะครับพยานหลักฐานต่างๆเนี่ยนะครบถ้วน
ใช่ ใช่ใช่
และอย่างที่ผมบอกว่าเขานี่แม่นยำ
อืม
แล้วก็ไม่ได้ร้องแบบสเปะสปะไม่ได้ร้องไปเรื่อย นะครับแต่ละดอกของเขาเนี่ย นะครับเห็นผลทั้งนั้น
อืม
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นเวลาถัดจากนี้ไปลองดูเนี่ยนะครับกรณีนี้แต่ความเป็นจริงเรื่องอื่นของคุณอุ๊งอิ๊งที่คนอื่นเขายื่นกันมาก่อนหน้านี้ มันก็จ่อทั้งสิ้น แต่อย่างที่ผมบอกว่า เมื่อชั้น14มันใกล้เข้ามาเนี่ยที่จะต้องกลับไปเพื่อไปถูกขังใหม่เนี่ย นะครับและก็ไม่มีทางจะใช้บริการโรงพยาบาลตำรวจได้อีก เป็นศาลาของการวัดใจ และเนี่ยครับเมื่อพ่อมีเหตุลูกก็จ่อเรื่องน้ำข้อพันพายมันดิ้นไม่ออก
ใช่ครับ
ดิ้นยังไงล่ะที่ธรณีสงฆ์ซื้อขายไม่ได้
อืม
ไม่ซื้อตรงไปซื้อต่อเป็นลำดับที่สองก็รับของโจร ศาลพิพากษานี่นะครับจำคุกอดีตรักษาการปลัดกระทรวงมหาดไทย นะครับที่ไปลงชื่อเนี่ย
ยงยุทธ
นะครับก็น่าเห็นใจเขานะ
เพื่อนผมเอง
ผมเห็นใจเขาผมนี่รักกัน ก็เห็นใจเขาแล้วก็ท้ายที่สุดนั้นเนี่ย นะครับตั้งแต่วันนั้นเนี่ยตั้งแต่วันคำพิพากษา
<laughs> ครับ
รักษาการปลัดกระทรวงมหาดไทยเนี่ยไม่ไปคืนที่
อืม
และเนี่ยครับจนกระทั่งบัดนี้ที่ก็ยังไม่คืนนะเพียงแค่โอนหุ้นกลับให้เป็นผู้เป็นแม่เท่านั้นเอง
อืม
เพราะฉะนั้นอย่างไรประเด็นนี้เนี่ยไม่มีทางรอดในเรื่องความซื่อสัตย์สุจริตเป็นที่ประจักษ์มาตรฐานทางจริยธรรม ต่อมาเรื่องน้ำตื้นอีกเรื่องหนึ่ง
อืม
เรื่องกรณีตั้งคุณพิชิตชื่นบาน
อืม
ความจริงก็ลงโทษคุณเศรษฐาไปแล้วเลย
ครับ
แต่ว่ารายชื่อรัฐมนตรีเนี่ยมันต้องเป็นมติคณะกรรมการบริหารพรรค
อืม
คุณอุ๊งอิ๊งเป็นหัวหน้าพรรคนะ
ครับ
เห็นไหมน้ำตื้นไหม
อ่าใช่ใช่ต้องเป็นมติพรรค
เนี่ยเรื่องนี้อีกไม่กี่วันก็ส่งถึงศาลรัฐธรรมนูญเหมือนกัน
เออ เออ
นะครับหรือแม้แต่กระทั่งเรื่องนายกอบจ.ปทุมธานี
อืม
นะครับเมื่อเจ้าของบ้านเนี่ยถูกดำเนินคดีเรื่องการจัดเลี้ยง
ครับ
และมีมหรสพ
ครับ
หัวหน้าพรรคการเมืองที่ส่งสมาชิกลงรับสมัครรับเลือกตั้งเนี่ย ในฐานะที่เป็นหัวหน้าพรรคมีกรรมการบริหารพรรคเนี่ยอย่างไรนี้รอดยากนะเพราะเจ้าของบ้านเนี่ยโดนดำเนินคดีทางอาญา
ใช่ อืม
อันเป็นผลที่กกต.แจกใบเหลืองเหตุในวันนั้น
เออในวันนั้นเพราะเลี้ยงเลยเออ
ทั้งเลี้ยงและมีมหรสพ
เออเออ
ดูน้ำตื้นแท้ๆนะครับแต่ละเรื่องมันฉมังทั้งนั้น แต่ว่าวันนี้เนี่ยครับที่คุณธีรยุทธ์ไปยื่นเนี่ย นี่ก็ดาบนี่นะครับไอ้นี่ดาบฝังเหมือนกัน
อืม
แต่ว่าในแต่ละเรื่องแต่ละราวนั้น ผมเองก็เห็นว่าเนี่ย ถ้าแต่ละกระบวนการทำหน้าที่อย่างมีประสิทธิภาพ ก็ไม่ต้องเดือดร้อนประชาชนต้องไปลงท้องถนน เพราะว่าลงท้องถนนอย่างที่ผมบอกไล่รัฐบาลไม่ไปหรอก ลงท้องถนนนะแต่ว่าองค์กรอิสระองค์กรตามรัฐธรรมนูญ นะครับลานประหารของเขาอยู่ที่นั่นแต่ว่าท้องถนนเพื่อหยุดยั้งเช่นการขายแผ่นดิน 99 ปี
ใช่ใช่
นะครับแลนด์ปลิดซ่อนที่ 300,000 ไร่ 99 ปีเขตพื้นที่ทับซ้อนทางทะเลถ้าเสียดินแดนเสียประโยชน์เนี่ยนะครับ
เออ ครับ
ไอ้นี่คนออกไปเรื่องบ่อนคาสิโน 8แห่งเนี่ย
อ๋อบ่อย อ่า
นะครับแว่วๆเนี่ยนะครับ เรื่องนี้เนี่ยนะครับลึกกว่าที่คิด นะครับรวมกระทั่งเรื่องดิจิตอลวอลเล็ตซึ่งซ่อนผลประโยชน์ใครไปจดทะเบียนเนี่ยนะครับบริษัททำนองนี้มันเห็นตัวเห็นตนนะ
เห็นอยู่แล้วเห็นอยู่แล้ว
มันเห็นประโยชน์กันหมดอะ และไอ้เรื่องที่ไม่เป็นเรื่องนี้ครับอาจจะมาเร็ว เรื่องประธานบอร์ดแบงก์ชาติ
โอ้โหอันนี้ศิษย์หลวงตามหาบัวทนไม่ได้เลย
ดูดิ
เออ
คือหมายความว่านอกจากนะครับ ศิษย์หลวงตามหาบัวซึ่งเขารวบรวมความศรัทธาเนี่ย
อืม
ระดมเนี่ยนะครับทองคำเข้าท้องพระคลังหลวงเนี่ย
ใช่
มูลค่า 35,000 กว่าล้านบาท
อืม
เขาไม่ไว้ใจ
ครับ
และแม้กระทั่งว่า ผมดูเนี่ยนะครับอัยการปรเมศนะครับเครือข่ายสหกรณ์เขากว่า
ครับ
300,000 คนเนี่ย
อืม
เขาก็ไม่เห็นด้วย
อืม
อดีตผู้ว่าธนาคารชาติคุณธาริสาเนี่ย
ออกมาเขียนเลย
นะครับออกมาจุดยืนอย่างชัดเจน ทีนี้เนี่ยนะครับ คือถ้ารัฐบาลเนี่ยดื้อดึงเนี่ยนะครับตั้งคุณกิติรัตน์
อืม
ณ ระนองเนี่ยก็ลองดูลองใช้ความกล้านะ
อืม
แต่ว่าลองผมเนี่ยบอกใบ้นิดนะ ลองไปศึกษากรณีจำนำข้าว
อืม
ชนวนมาจากตรงไหนนี่ผมเห็นเหตุการณ์หมด
อืม
นะครับพอมาวันนี้เนี่ยนะครับคนก็เห็นว่าผู้ว่าธนาคารชาติเนี่ย เขายืนเนี่ยนะครับหลักการอย่างแข็งแรงความจริงไม่กี่วันเขาไปแล้ว
ใช่ครับใช่ครับ
นะครับทีนี้เนี่ยพอเนี่ยนะครับพอเรื่องประธานบอร์ดถึงมาก่อนเนี่ย พอมันตั้งแบบนี้ทีนี้ไอ้ผู้ว่าธนาคารชาติต่อมาเนี่ยไอ้นี่จะมีปัญหาใหญ่มากนะ
ครับ
เพราะว่าเขาก็มีความรักเขานี่มีหน้าที่รักษาวินัยการเงินการคลังของประเทศส่วนเนี่ยนะครับไอ้คณะนี้คนเขาก็ไม่สบายใจอยู่แล้ว
ครับ
ดังนั้นเนี่ยนะครับชนวนเรื่องนี้อย่าประมาทหลวงศิษย์หลวงตามหาบัว
ใช่ใช่
นะครับอย่าประมาทกับอารมณ์ความรู้สึก นะครับของคนชั้นกลางหรือแม้แต่กระทั่งว่าคนที่ติดตามเรื่องผลประโยชน์ชาติชนวนอาจจะมาเร็วกว่าที่คิด
อืม
นะครับสมมุติว่าเนี่ยนะครับลุกฮือขึ้นมาไม่รับไม่ไว้วางใจ
อืม
และเนี่ยนะครับเหตุที่เขาไม่ไว้วางใจเขาก็มีสิทธิ นะครับแล้วก็เรื่องนี้ก็กลายเป็นประเด็นและมันก็จะลุกลาม นะครับเพียงแต่ว่าตอนนี้ก็ชะงัก แต่ว่าถ้ามีความตั้งใจสูงก็ทำไป
อืม แล้วทองหลวงตามหาบัวเนี่ยผมก็มีส่วนด้วยนะ ผมก็ไปร่วมกับเขาด้วยถ้าเอาเท่าที่มีไปเพราะว่าเรารับไม่ได้ เดี๋ยวไอ้พวกนี้ก็มากันใหญ่เลยบอกไม่ยอมเด็ดขาดเลยเพราะเรื่องอะไรจะเอาของไปให้แล้วมันเอาคนทางการเมืองมาคุมแบงก์ชาติแล้วจะเป็นประเทศเดียวที่โลกเขาไม่ไว้ใจ เพราะว่ารัฐบาลคุมหมด
ครับ
เออ
แล้วหลวงตามหาบัวเนี่ย ท่านก็เทศนาต่อหน้าคุณทักษิณนะ
ใช่
แล้วก็ ว่าโดยอย่างไม่เกรงใจ
ครับใช่ฮะ
เพราะว่าท่าน ก็เป็นนะครับเป็นพระอรหันต์รูปหนึ่ง
ถือว่าเป็นพระอรหันต์รูปหนึ่งเลยนะครับครับ
ถูกต้อง นะครับเพียงแต่ว่าท่านก็เห็นว่าอะไรกำลังจะเกิดขึ้น
อืม
ในชาติบ้านเมือง
อืม
ความจริงเนี่ยนะครับคำเทศนาของหลวงตามหาบัวนั้น และก็จะกลับมาอีก
อืม
ค่ะ
นะครับจะเป็น digital footprint มาอีก
อืม
มันจะชี้ให้เห็นเลยว่า สิ่งที่กระทำในอดีตนั้นมันย้อนก็มาถึงปัจจุบันนั้น
อืม
นะครับก็ยังไม่เคยเปลี่ยนพฤติกรรมพฤติการ การท้าทายแต่ละเรื่องวันนี้ผมไม่ได้เห็นว่า รัฐบาลนี้จะยิ่งใหญ่อะไรนะ อธิบายแต่ละเรื่องปางตายทั้งนั้น
ใช่ครับ
นะครับแต่ว่า อย่างไรก็ตามเนี่ย คือถ้ามันเป็นไปตามที่ว่าเรื่องคุณทักษิณเนี่ยเรื่องชั้น14เดือนหน้านี้ก็น่าจะเห็นหน้าเห็นหลังแล้วแหละ
อืม
แล้วก็หลังจากนั้นก็ไปถึงคิวคุณอุ๊งอิ๊ง
ใช่
ค่ะ
อย่างไรเนี่ยนะครับผมไม่แน่ใจว่าเขาจะอยู่ได้ทันจะทำความเสียหายกับชาติบ้านเมืองเรื่องอื่นๆหรือเปล่า เพียงแต่ว่า ถ้าการเข้าใจว่าการมีที่ปรึกษาเนี่ย จะทำให้รัฐบาลรอดนะ
อืม
เอาอาจารย์พันศักดิ์ก่อนเนาะ
เออ
นะครับส่วนตัวนี้ดีกันไม่มีปัญหาแต่ว่านั่งเป็น ที่ปรึกษาบ้านพิษเมื่อไหร่เนี่ยถูกยึดอำนาจทุกที
อ่า เอาทุกที
เขาเป็นที่ปรึกษาบ้านพิษสมัยนาชาตินะ
<laughs> ใช่อ่ะ
พลเอกชาติชายชุนวัน
เออเออ
มาเป็นที่ปรึกษาให้กับ คุณทักษิณ
เออ
มาเป็นที่ปรึกษาให้กับคุณยิ่งลักษณ์
อืม
สามครั้งติดต่อกัน
ทหารยึดหมด
ทหารยึดหมด
อืม
นี่ก็มีคุณสมบัติอย่างหนึ่ง
<laughs>
นะครับคือนั่งตรงไหนเนี่ยอยู่กับรัฐบาลไหนเนี่ยโดนหมด
เออ
นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ก็ไม่ได้หมายความว่าจะรอดณัฐวุฒิอย่าว่าแต่มาเป็นที่ปรึกษานายก
ฮะ
นั่งทั้งเป็นโฆษกรัฐมนตรียังไม่รอดเลย
เออใช่
นะครับ ยังจะต้องออกทำเนียบแทบไม่ทันเลย
เออ
นะครับตอนเป็นรองโฆษก
ใช่
ตอนเป็นโฆษกก็ไม่ได้เหยียบทำเนียบนะ
เออ
มาเป็นรัฐมนตรีนั่นแหละภารกิจสุดท้ายก็แถลงข่าวกับบุญทรงนั่นแหละ
อ่าบุญทรงก็
มันแต่ละเรื่องมันไม่ใช่หมายความว่า พอการชุมนุมมาถึงจุดสุขเนี่ย คุณไม่สามารถสั่งหน่วยงานราชการได้แล้วนะ
ใช่
คือถ้าคิดว่าบ้านเมืองนี้มันมีความแข็งแรงถึงขนาดจะทำบ่อนขายแผ่นดินได้เนี่ยผมว่าใครก็จะยอม
ใช่แถลงข่าวกับบุญทรงกับบุญทรงไปซะแล้วนี่มาด้วยแถลงกับอุ๊งอิ๊งแหมมันอาการน่าเป็นห่วงแล้วชั้น14เนี่ย ผมได้ข่าวเป็นข่าวลือนะครับท่าน ว่าของอยู่ในมือแล้วพวกหลักฐานเวชระเบียนอยู่ในมือแล้วตอนแรกผมก็ไม่ค่อยไว้ใจที่ไหนได้ คนมาให้คำจำกัดความว่าข่าวลือมันบอกมึงรู้ไหมไอ้บันข่าวลือเนี่ยแปลว่าอะไร แปลว่าความเป็นจริงที่มันมาก่อนแล้วเดี๋ยวมันจะตามมา
คือเขาต้องการ
เออ
อย่างเป็นทางการ
เออฮะ
ผมเชื่อว่าทุกเรื่องนกมีหูหนูมีปีกทั้งนั้น นะครับเพราะว่าข้อเท็จจริงไม่มีใครเชื่อหนึ่งว่าป่วยจริง
ใช่ฮะ
หรือแม้กระทั่งอยู่โรงพยาบาลตำรวจทุกวันจริงเขาก็สงสัย วันที่คุณเสรีพิสุทธิ์ไปพบที่คุณเสรีพูดนะ ไม่มีข้าราชการของกรมราชทัณฑ์ควบคุมตัวอยู่นะ
แม้แต่คนเดียว
เป็นไปได้ยังไง
เออ
นะครับว่านักโทษอยู่กับคนมาเนี่ยนะครับคนเข้ามาเยี่ยมตามลำพัง
ครับ เออ
ไม่ได้ผ่านตามสารระบบมีคนเข้ามาพบได้อะไรได้แสดงว่าทำอะไรก็ได้นะ
เออ เขาไปเก็บข้อมูลไปแล้วนะครับท่านจตุพรว่าเครื่องในห้อง ICU ต้องมีอะไรบ้างไม่ได้มาชั้น14เลย เออ
คือทุกเรื่องราวเนี่ยนะครับ
เออ
มันหยามความรู้สึกของคนไทย
เออ ใช่
คือดูเสมือนหนึ่งว่าคนไทยนี่มันโง่กันทั้งประเทศเลย
ก็ผมก็อยากจะกลับไปบ้านแล้วกินหญ้าแม่งเลยเนี่ยโก้ผมดูถูกกูจังเลย
ก็หลังจากออกจากโรงพยาบาลนะแทนที่ว่าจะอยู่เงียบๆเหมือนปัจจุบันเนี่ย
อ่า
นี่ครับนี่ก็เริ่มจำท่าจะไม่เงียบใหม่อีกแล้ว
เตรียมแล้วเตรียมแล้ว
คือออกมาให้มันสมบทบาทหน่อย แต่ออกมาใส่เฝือกคอแป๊บเดียว หลังจากนั้นเนี่ยนะครับ เริ่มมาพูด เริ่มกินไวน์
อ่า
เริ่มร้องเพลง
อ่า
ตีกอล์ฟ
อ่าครบเครื่องเลย
ปาฐกถา
อ่า
ปราศัย
เป็นประธานงานบวช
ทีนี้ครบมันอะไรอ่ะ181 วันเนี่ยนะครับพังงาบพังงาบผู้ป่วยขั้นวิกฤตเอ็นป่วยกระดูกผุ
อืม
และสุดท้ายเป็นไง เห็นไหมแล้วคนไทยไม่มีความรู้สึกอะไร คนไทยเหมือนเนี่ยนะครับมันเหมือนถูกตบหน้า
อืม
เพราะว่านี่นะครับคุณจะรักจะชังใครเนี่ยผมไม่มีปัญหานะ แต่ที่ต่อสู้กันมาเราพูดเรื่องสองมาตรฐาน
อืม
แล้วคุณไปยอมเรื่องแบบนี้กันได้ยังไง
อืม
แม้กระทั่งเนี่ยครับการตระบัดสัตย์ข้ามขั้วนโยบายต่างๆก็ไม่ตรงปก และเสร็จแล้วเนี่ยครับพอคนตระบัดสัตย์เนี่ย มามีเนี่ยครับเหตุผลเรื่องการไม่ต้องรักษาคำพูด และกำลังจะสร้างสังคมเนี่ยนะครับปลิ้นปล้อนตลบตะแลงนะครับ การให้มันเป็นสังคมณปัจจุบัน คือบ้านเมืองเรามันถดถอยกันถึงขนาดนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับผมไม่ได้มองเห็นว่า เป็นเรื่องที่คิดว่านี่คือความสำเร็จนะ นี่คือการทำลายระบบขนบธรรมเนียมประเพณีอะไรครบถ้วนหมด คือสังคมถ้าไปยกย่องคนตระบัดสัตย์เนี่ย และก็คิดว่านี่คือความสามารถ ความสามารถที่เกิดขึ้นจากการตระบัดสัตย์นั้นเนี่ย และก็นี่นะครับเกี่ยวข้องกับการเมืองการปกครองเนี่ย บ้านเมืองนี้เนี่ยนะครับมันจะอยู่กันยากที่สุด และครั้งหน้าจะทำไงและต่อไปเลือกเนี่ยนะครับตั้งแต่ประธานนักเรียน นายกองค์การนักศึกษา องค์กรแต่ละองค์กรก็หลอกได้หลอกเอาเลย
เออใช่
เพราะว่ารัฐบาลสูงสุดแม้กระทั่งเลือกตั้งส่วนท้องถิ่น ก็จะเอาอะไรกันอีกอะ
เออ
ก็การปกครองสูงสุดนะครับรัฐบาล ก็ยังใช้วิธีการโกหกไว้ แล้วไม่ต้องรับคำผิดชอบคำพูดอะไร
เออ
ก็ถึงเวลาก็บอกกลืนเลือดกลืนทุกสิ่งกลืนทุกอย่าง
เออ
กลืนมาลายหายไป
และประธานแบงค์ชาติเนี่ย ท่านจตุพรจำได้ไหมเขาเคยบอกว่าเขาโกหกเนี่ยไม่ผิดหรอกไว้ลายไง จำได้ไหม ที่จะมาเป็นประธานไว้ลายไงไอ้กิติรัตน์นี่แหละที่มันบอกโกหกไม่ผิดไว้ลายนี่แหละตัวนี้แหละผมจำได้
คือผมว่าเนี่ยครับถึงที่สุดเนี่ยอย่างไรก็ตามไอ้ที่คิดว่าง่ายๆจะไม่ง่ายนะ
อืม
และอาจจะเรียกทุกอย่างให้มันเร็วขึ้นนะผมจะบอกให้
อืม
คือไอ้ที่ประมาทดูเหมือนว่ามันนิ่งมันคนไม่ ก็ยังไม่ขยับจะรู้ว่ามีแรงกันได้ไง แต่ผมดูอาการของผู้คนเนี่ย นะครับว่าสักพักเนี่ยคงไม่นานถัดจากนี้เดี๋ยวก็สุดท้ายก็ทนกันไม่ไหวกันอยู่ดี
อืม
คือแต่เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับผมก็เป็นเป้าก็หน่อย
เออ
ก็ต้องถูกบั่นทำลายกันหน่อยเพียงแต่ว่า
ธรรมดา
มาทำลายในเรื่องที่
ไร้สาระ
มันไม่เป็นความจริงอยู่เลยเอามาเป็นความจริงสักข้อสิ
ไร้สาระ เออ
อืม
จะได้ถองกันไปถองกันมา
นั่นแหละ
ทีนี้กับ
แหมแล้วบอกว่าไม่ขีดเปียกแต่ขอโทษนะครับ หน้าฝนหมดแล้วนะลมเปลี่ยนทิศแล้วหน้าหนาวกำลังจะมา
อ๋อ
เดี๋ยวไม่ขีดแห้งละมึง
รู้เรื่องเลยนะคะ ทีนี้กับภาพที่เราเห็นว่าคุณทักษิณเนี่ยได้มี คนมาพบใช่ไหมคะว่าที่ประธานาธิบดีคนใหม่ของอินโดนีเซีย
ครับ
เดินทางเข้ามาพบที่บ้านจันทร์ แล้วก็เลยแหล่งข่าวใกล้ชิดบ้านจันทร์เขาก็เลยเปิดเผยกับทีมข่าวของ Room 44 อะค่ะบอกว่าเนี่ยทริปแรกต่างประเทศคุณทักษิณจะไปเยือนอินโดกับอเมริกาแสดงความยินดีเลือกตั้งประธานาธิบดี คุณจตุพรคิดว่าเขาจะได้รับการอนุญาตให้ไปไหมคะเนี่ย
ขึ้นอยู่กับศาล นะครับเพราะว่า ถ้ามีการเห็นเรื่อง กรณีการสอบสวนเรื่องชั้น 14เนี่ย นะครับซึ่งก็ต้องใช้ดุลพินิจเกี่ยวข้อง นะครับการที่ขออนุญาตและศาลอนุญาตเนี่ย นะครับต้องดูว่ามันมีภาวะแวดล้อมเรื่องอะไรกันบ้าง นะครับเพราะว่า ในการให้ประกันตัวในคดี 112 นั้น คือการห้ามออกนอกราชอาณาจักร และเคยไม่อนุญาตมาแล้ว
ใช่
อืม
ดังนั้นเนี่ยนะครับการอนุญาตไปอินโดนีเซีย หรือการอนุญาตไปสหรัฐอเมริกา
ค่ะ
สิ่งที่ผมอยากเห็นไม่ใช่ว่าคุณทักษิณไปสหรัฐอเมริกา ผมอยากเห็นคุณอุ๊งอิ๊งไปสหรัฐอเมริกา นะครับผมจะได้พิสูจน์บางอย่างเท่านั้นเอง
<laughs>
<laughs>
ไอ้จังหวะช่วงนั้นเนี่ยน่าจะช่วงราวๆไหนนะคะที่มีแมตช์
เออ
ที่จะพอไปอเมริกาได้ก็อาจจะเป็นแมตช์นี้ไหมคะ
คือปัญหาหลักเนี่ยนะครับ คือความการรู้จัก นะครับผู้นำแต่ละประเทศเพราะตัวเองการเป็นผู้นำมาก่อน มันเป็นเรื่องปกติ แต่ว่าศาลไทยเขาก็ต้องมีนะครับบทเรียนว่าการอนุญาตให้ไปดูกีฬาโอลิมปิกที่ฤดูหนาวเนี่ย ซึ่งใช้เวลาแข่งขันถึง17 ปีเนี่ย
ครับ
มันมีบทเรียน นะครับมาครั้งนี้ก็เช่นเดียวกัน ไปในฐานะอะไรล่ะ ฐานะพ่อนายกอะ
เออ
นะครับ
อืมเออใช่
ไปอินโดนีเซียไปอเมริกาฐานะอะไร
อืม
นะครับสถานะนี่เป็นเรื่องของความสำคัญ
อืม
แต่อย่างที่ผมบอก ผมอยากเห็นคุณวิ่งไปสหรัฐอเมริกา
อื
แล้วประธานาธิบดีอินโดเนี่ย ทำไมต้องมาเยี่ยมทักษิณด้วย
เนี่ยแหละ
เขารู้จักกันส่วนตัว
เออ ฮะ ฮะ
เพราะในช่วงที่เขา
อ๋อ
นะครับตั้งแต่ในช่วงรัฐบาลห่วงต่างๆ
อืม
ช่วงที่เขาหลบหนีหนีภัยเนี่ยเขาก็ตะเวนอยู่รอบนี้
อ่ะ อ๋อ
นะครับเพราะฉะนั้นมีบางช่วงคุณยิ่งลักษณ์เป็นรัฐบาลคุณสมชายคุณสมัคร นะครับผมเข้าใจถึงปฏิสัมพันธ์อาจจะรู้จักกันมาตั้งแต่ที่เขาเป็นนายกรัฐมนตรี
แล้ว
ทีนี้เนี่ยนะครับผมก็เข้าใจว่า ไอ้ความสัมพันธ์นี้นะครับความสัมพันธ์ส่วนตัวได้ แต่ว่าการไปเยือนเนี่ยเยือนฐานะอะไร
เออ
แต่ถ้าไปพบปะส่วนตัวนี่ไม่มีใครว่าแต่ว่าถ้าเยือนที่มีสถานะมันทำไม่ได้
ครับ ไม่ได้เด็ดขาด
เอ๊ะแล้วอย่างกรณีการที่จะไปแสดงความยินดีกับประธานาธิบดีคนใหม่ ซึ่งก็ยังไม่รู้เลยว่าเป็นใครเนี่ยนะคะ
แต่ว่าสิ่งที่สำคัญก็คือว่า ตัวเองมีหน้าที่อะไรก่อน
อืม
ตัวเองมีหน้าที่เรื่องอะไร และผมเข้าใจว่าในระหว่างนั้นเนี่ย คดีเรื่องชั้น14เนี่ยจะมีความชัดเจน
เออ
เรื่องนี้ไม่ได้ง่ายหรอก
เพราะว่านี่ไปพฤศจิกายน
นะครับ ก็เป็นห่วงที่เขาจะลงมือสั่งฟ้องกันเนี่ย
ก็นั่นแหละเดือนนั่นแหละเออเออ
นะครับเป็นห่วงเวลาเดียวกัน นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็พอที่จะคิดได้
เออ
เพราะว่าไปแสดงความยินดีกับประธานาธิบดีสหรัฐมันไม่สมเหตุสมผลหน่อยมั้ง
เออ
นะครับเพราะว่ามันเป็นเรื่องอะไรที่คุณจะยินดี
อืม
นะคุณไปฐานะอะไรล่ะ
แปลว่ากระแสข่าวที่ ดังค่อนข้างดังเรื่องเดือนพฤศจิกายนเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะ
ก็ชัดเจนวันที่จะขอไปดูไบที่ศาลไม่อนุญาตนะ
อืมไม่อนุญาตนะ
ไปยื่นวันเสาร์
ใช่ฮะ
นะครับเพราะว่า ก็เป็นห่วงเวลาที่คุณเศรษฐาถูกกระทำ
ใช่
เพราะฉะนั้นถ้าคนที่เคยรู้จักเขาเนี่ย นะครับช่วงที่มีอะไรลักษณะทำนองเดียวกันเนี่ย นะครับไม่ว่าเกิดกับตัวเองหรือบุคคลอื่นเนี่ย เขามักจะบินเสมอ
ใช่ แล้ว character ของอุ๊งอิ๊งกับยิ่งลักษณ์ผิดกันเยอะยิ่งลักษณ์ยังน่าสงสารแต่อุ๊งอิ๊งเอา
ครับ
iPad มาถ่าย ท้าทายไปชนว่าแล้ว
โชว์เลย
แล้วไงเขาจะสวนทันที
ไงอ่ะ แล้วไงอ่ะ คนไทยไม่ชอบเลย เล่นมวยยังเล่นมวยรองเล่นบอลยังเล่นบอลแพ้ทางชนะไม่เล่น
คือหมายความว่าเขาพร้อมจะบวกทุกอย่างเขาจะสวนตามสไตล์
เออใช่บวกทุกอย่างเออ
ไอ้นี่เร็ว
เร็วนะเร็วนะโอ้โหแบบ
นะครับคุณยิ่งลักษณ์เนี่ยอย่างไรก็ตามเนี่ยคนก็น้ำตาคลอคนก็จะเห็นอกเห็นใจ
เออ หน่อมแนมไปเรื่อยๆใช่ใช่
ถ้าไม่มีเรื่องสุดซอยก็อยู่ครบนะ แต่พอมีเรื่องสุดซอยเนี่ย
ไปเลย
ทำให้อายุสั้นเท่านั้นเอง
เออ
เพราะฉะนั้นก็จับตารอดูเลยนะคะว่ารัฐบาลตระบัดสัตย์นี้เนี่ย ที่เราคุยกันก็คือดูแล้วอายุน่าจะน้อยกว่าคุณเศรษฐาและอาจจะไปภายในปีนี้นี่แหละนะคะรอดูกัน
คือปีนี้บวกลบหน่อยนะครับก็อาจจะไม่เกินตรุษจีนนะ
เออ <laughs>
รอดูเลยนะคะวันนี้ต้องขอกราบขอบพระคุณคุณจตุพร พรหมพันธุ์มากๆเลยนะคะขอบพระคุณ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับขอบคุณครับขอบคุณ
ค่ะ
สวัสดีครับ
ครับครับ
เดี๋ยวช่วงนี้พักกันก่อนนะคะกลับมาช่วงหน้ามีอีกหนึ่งท่านนะคะที่จะสนทนากันพบกับคุณนิพิฏฐ์ อินทรสมบัตินะคะพักกันก่อนค่ะ